ทำมาอยู่เนี่ยมั้ง ตกอะไรเนี่ย
พบในวิถีของที่มีไว้ เป็นความผิด มีโอกาส
ครับ เดี๋ยวยังไงผม อนุญาตให้เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะฮะ ครับแล้วก็มีถ้ามีผู้สื่อข่าวนี่ผมไม่ให้เข้าแต่ว่า ยกเว้นคนที่ผมยินยอมก็คือ จะมีทางพี่เขานะฮะแล้วก็ ทางพี่คนนี้นะครับ ครับสองคน
ทำไมเลือกสื่อครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดินเท้าเข้าไปได้เลยฮะ
เหมืองปะเตหมู่ที่ 6 ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา 7 มิถุนายน 2556 บันทึกนี้แสดงว่าวันนี้ 7 มิถุนายน 2556 เวลา 16 นาฬิกา เจ้าพนักงานตำรวจประกอบด้วยพันตำรวจโท พัฒศาสตร์บัวแก้ว สารวัตรกำกับการ
ไม่ได้
สืบสวนสอง
สืบสวน 2 นายอาคมลือชา หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่า ที่ 2 พง.ท้ายเหมืองร้อยตำรวจโทสมรักศรีทองคำ รองสารวัตรปราบปรามสภ.ท้ายเหมือง ร้อยตำรวจตรีเอกพจน์ช่วยสงฆ์ รองสารวัตร
กองการสืบสวน
สืบสวนกองกำกับการ
กองการสืบสวนสอง
2 และดาบตำรวจนิยมทองทิพย์ ได้มาขอทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ 12/12 หมู่
ครับ12
6 ตำบลท้ายเหมือง อำเภอ ท้ายเหมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายมนัสกร รัตนจรุงพร อยู่บ้านเลขที่ 12/12 หมู่ 6 ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเป็นผู้ดูแล
99 คน
โดยการนำหมายค้นของศาลจังหวัดพังงาที่คควาย 50/2556 มาแสดงให้นายมนัสกรรัตนจรุงพรผู้ดูแล และอ่านให้ฟัง หมายเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
และยินยอมให้เข้าทำการตรวจค้น และเป็นผู้นำการตรวจค้นด้วยตนเอง โดยเริ่มจาก การตรวจค้นตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาและเสร็จสิ้นการตรวจค้นเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน 2556
โดยประมาณ
ผลการตรวจค้นปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด อันหนึ่งในการตรวจค้นครั้งนี้เจ้าพนักงานหน้าที่มิได้ทำให้ ทรัพย์สินของผู้ใดเสียหายสูญหายเสื่อมค่าหรือเสื่อมราคาด้วยประการใด อ่านให้ฟังแล้ว
อ่านให้ฟังแล้ว
อ่านให้ฟังและรับทราบว่าถูกต้องเป็นจริง จึงลงมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน Yes no
ครับผม yes เข้าใจครับ
Again
again
มึง again มึงเรียกที่อะไร โอเคนะ
โอเคครับ
กูเซ็นก่อนเผือน
นี่
พยาน นายตาย จบ ตัวมันจงว่าตัวนุกอ่านไม่ออก ว้าไหนละเกลียดจริงว่าบ้าง
เกียร์จริงอะเนี่ย
เอาผู้ต้องหา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผู้ต้องหา
ก็ไม่ได้เหรออ๋อ
ระวังระวัง ลงให้ครับ ไม่แบบนี้ เปียก
เอาไม่เปิดไม่เปิด
เอาไป
วางเลย
ต้นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยผู้ดูแล การตรวจค้น
เดือนนี้นะ เสียงดังเป็นโกตอกมาเนี่ย
ที่มันมาเป็นซ่อๆเนี่ย
ฮะ แบบนี้นะยังมัน นี่ก็ได้ไปว่าเพื่อนครับ